เอาใจใครที่กำลังมองหารถไซส์เก๋งกาแต่ราคาเท่าอีโคคาร์นะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ที่เขาให้มานะคะ เครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงคันนี้ยังอยู่ครบเลย ในส่วนของเบาะค่ะลูกค้าเบาะเนี่ยนิ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็เบาะค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะคะ รับกับสรีระของคุณลูกค้าได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอยรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยค่ะ เอาใจใครที่กำลังมองหารถไซส์เก๋งกาแต่ราคาเท่าอีโคคาร์นะคะ เดี๋ยวจะหาว่าบอยรถบ้านขายแต่รถใหม่ๆค่ะ วันนี้ค่ะจัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้เลยค่ะ Toyota Altis นะคะ เครื่องยนต์ 1.8 ตัว G นะคะ รถปี 2010 นะคะ ลูกค้าราคาไม่ถึง 300,000 บาทนะคะสำหรับใครที่ตั้งงบไว้ซื้อสดนะคะ จะบอกได้เลยว่าคันนี้สภาพนางฟ้ามากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าค่ะ ลูกค้าคันนี้ด้านหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนอยู่นะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ ลูกค้าบอกได้เลยว่าเป็นทรงที่ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังหาให้คุณพ่อใช้นะคะ หรือว่าคุณแม่ใช้อยู่นะคะ น่าจะชอบโฉมนี้กันเยอะนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ตัวนี้เป็นยางของดันลอปนะคะ ยางเป็นปี 2020 เลยลูกค้าล้อแม็กเดิมๆยังสวยๆอยู่เลยนะคะ ในส่วนของคันนี้ค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ในคมกระจกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ จะมีสเกิร์ตมาให้ทั้งด้านข้างนะคะ ลูกค้าบอกได้เลยว่ารถคันนี้สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าสภาพคือบอกเลยว่านางฟ้าเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ในส่วนของด้านหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ 2 จุดเลยนะคะ แล้วก็จะบอก 1.8 ตัว G นะคะ ลูกค้าโคโรล่าอันติสนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ หาอันติสไว้ใช้งานนะจะบอกได้เลยว่าไม่มีขาดทุนแน่นอนนะคะเดี๋ยวจำพาไปชมในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังดีกว่านะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะลูกค้า ให้ดูกันแบบว่าชัดๆเลยนะคะ คันนี้อันติสคือได้ความกว้างมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ลูกค้าสามารถใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆเนี่ยได้ถึง 2 แล้วก็ใบเล็กได้ถึง 3 ใบเลยนะลูกค้าสำหรับคันนี้คือถือว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ที่เขาให้มานะคะ เครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงคันนี้ยังอยู่ครบเลยนะคะ ลูกค้าเอาไปเนี่ยสภาพคือพร้อมที่จะใช้งานเลยนะจ๊ะคุณพี่เดี๋ยวจำพาไปชมความสวยในส่วนของด้านในบ้างดีกว่านะคะ ว่าสภาพเป็นยังไงบ้างค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
โอ้โห ด้านในบอกได้เลยคุณพี่ว่าทำไมมันใหม่ขนาดนี้นะคะ ลูกค้าถ้าพูดถึงความอึกทึกทนเนี่ยต้องให้อันติสเลยนะคะ เพราะว่าส่วนมากเห็นไหมลูกค้าแท็กซี่เนี่ยจะเอาอันติสเนี่ยไว้ไปใช้งานนะคะ ลูกค้าถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะดี body สวยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ทนมากๆเลยนะคะ ด้านในก็คือแอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ วิทยุเนี่ยมีหลายคลื่นมากๆเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ ลูกค้าได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็นแอร์แบบดิจิตอลให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้ค่ะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะใหม่มากๆเลยลูกค้า ใครได้ไปนะ จะบอกเลยว่าไม่ว่าจะซื้อสดหรือจะไฟแนนซ์ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเลยนะคะ ในส่วนของเบาะค่ะลูกค้าเบาะเนี่ยนิ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็เบาะค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะคะ รับกับสรีระของคุณลูกค้าได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ เป็นเบาะหนังดูแลรักษาง่ายนะคะสำหรับบ้านไหนมีหมามีแมวนะลูกค้า ตัวนี้นะคะ ขนเนี่ยไม่ติดกับเบาะแน่นอน แล้วก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะได้รถที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ราคาเท่าอีโคคาร์นะคะจะบอกได้เลยว่าคันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ปี 2010 สภาพคือสวยจริงคุณพี่สวยแบบ เกินราคาที่เขาให้มาคือเกินไปเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวจะไม่บอกในส่วนของราคาด้านหน้ากันดีกว่าค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับรถปีเก่าจากทางบอยรถบ้าน จัดมาให้แล้วสภาพบอกได้เลยว่ารถสวยมากๆเลยนะคะลูกค้าบอกก่อนปี 2010 นะลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าจะเฮ้ยทำไมรถมันใหม่จังสำหรับอันติคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 1.8 ตัว G คันนี้นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครตั้งงบไม่เกิน 350,000 หรืออยากจะดูเป็น 300,000 นะคะ จะบอกได้เลยว่าคันนี้ 300,000 มีทอนแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะจำกับเจ้าอันติดเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ และถ้าใครอยากจะชมรถสวยๆนะคะ สามารถเข้ามาชมได้ที่บริเวณสาขาราชบุรีเลยค่ะ วันนี้นะคะจำต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันจ้า